สุดพลิก ข่าวดีลุงพล แม่น้องชมพู่เผย รอได้ ถ้าตำรวจไม่ได้จับคนร้ายตามข่าวลือ ที่จะออกหมายจับเร็วๆนี้ มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ นานแค่ไหนก็จะเฝ้ารอ ไม่ว่าจะวันนี้ พรุ่งนี้ หรือเดือนหน้า แม่ก็จะรอ วันคืนความยุติธรรมให้กับลูก ความคืบหน้าล่าสุด นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา หรือแม่ของน้องชมพู่ ได้เปิดเผยว่า กรณีกลุ่มทนายตั้มขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟนั้น ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้ แต่ส่วนตัวไม่ขอวิจารณ์ เพราะ แปด เดือนที่ผ่านมา ก็มีคนขึ้นไปบ่อย แต่จะขึ้นด้วยเหตุผลอะไรนั้น ก็แล้วแต่ ในความคิดส่วนตัวก็มีความกังวลเป็นบางครั้ง แต่ก็มั่นใจในการทำงานของทีมสืบสวน ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพราะตำรวจทำดีที่สุดเพื่อเราแล้ว ขณะที่ทางทนายตั้มนั้น อยากจะขอคุยด้วยนั้น แม่น้องชมพู่ได้เปิดเผยว่า พร้อมเปิดบ้านต้อนรับทนายตั้ม เหมือนกับแขกทั่วๆไป หรือลูกค้าที่มาบ้าน เพื่อมาหาซื้อผ้ากับแม่ หากจะมาหาที่บ้าน เพื่อจะมาสอบถามเรื่องคดี หรือรายละเอียดต่างๆนั้น แม่จะไม่ขอคุย เรื่องรายละเอียดคดีของน้องชมพู่ เพราะว่าแม่ได้ให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว ส่วนการที่มีกระแสข่าวมากมาย เรื่องการจะจับกุมคนร้ายในเร็ววันนี้นั้น แม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตำรวจ แม่เฝ้ารอ ไม่ว่าจะวันนี้ พรุ่งนี้ หรือเดือนหน้า แม่ก็จะรอ วันที่คืนความยุติธรรมให้กับลูก ส่วนกรณีที่มีข่าวว่า มีคนลักลอบขึ้นภูเขาเหล็กไฟ ถ้ามีคนขึ้นไปจริง ก็มีความกังวลใจอยู่ แต่เชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ได้ทำงานอย่างรอบคอบ เพราะไม่ว่าใครจะเอาทฤษฎีการขึ้นภูเขาแบบไหนมา ตำรวจก็สามารถนำหลักฐานมาหักล้างได้ และตำรวจคงมีหลักฐานครบทุกมิติ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ